สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อเซ็นเซอร์แบบ Modbus นะครับ ซึ่งจะต่อนะครับบนบัส RS485 การต่อนะครับ ก็จะต่อเป็นลักษณะอนุกรมทอดไปเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ 5 ตัวก็คือ 1 2 3 4 และ 5 นะครับ เราจะต่อโดยการใช้สายทั้งหมด 4 เส้นนะครับ ก็คือสายที่มี 4 ไส้หรือ 4 เส้นหรือ 4 คอหรือเอาที่สามารถหาซื้อได้นะครับ โดยก็จะมีขาไฟบวกนะครับ ไฟลบ แล้วก็ A กับ B นะครับ เราจะเดินบวกนะครับ ลบ AB นะครับ ของชุดที่ 1 ไปชุดที่ 2 นะครับ ของตัวที่ 2 ไปตัวที่ 3 นะครับ ของตัวที่ 3 ไปตัวที่ 4 และของตัวที่ 4 ไปตัวที่ 5 นะครับ เราจะไม่ต่อแบบกระจายในลักษณะ star หรือแบบดาวนะครับ ที่แยกออกไปจากตรงกลาง เราจะต่อแบบนี้เท่านั้นนะครับ 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 4 ไป 5 ซึ่งเราจะไม่ต้องสนใจว่าตัวใดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ต้องต่อแบบ อนุกรมไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเอาตัวที่สุดท้ายมาไว้ตัวแรกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ในที่นี้แต่ละตัวมันจะสนทนาหรือคุยกันโดยการใช้ address นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนไว้หมดแล้วทั้ง 5 ตัว นะครับ ส่วนการต่อก็ต่อไปเรื่อยๆเลย เราจะไม่สนใจว่าตัวใดอยู่ต้องอยู่ที่ 1 ที่ 2 ไม่เป็นไรครับ แต่ต้องต่อให้มันเป็นอนุกรมไปเรื่อยๆนะครับ 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ address นี้สลับได้นะครับ จะเอาตัวนุ่มมาไว้นี่หน้าก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ ในที่นี้ก็จะมี เซนเซอร์ pH นะครับ เซนเซอร์ EC นะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อหัวพบนะครับ หัวพบจะต่อด้านบนนี้ เซนเซอร์ temp นะครับ เซนเซอร์ CO2 เซนเซอร์วัด อุณหภูมิใบนะครับ ตัวนี้ระยะวัดอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะครับ ก็คือ ตัว VPD นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีขั้วบอกนะครับ บวก A แล้วก็ B แล้วก็ลบนะครับ ตัวเซนเซอร์ EC และ pH จะมีขั้วบอกนะครับ ต่อไปตัว temp นะครับ ตัว temp ที่ผมใช้จะเป็นรุ่นนี้ ซึ่งผมใช้มาหลายตัวแล้วค่อนข้างแม่นนะครับ ตัวนี้ จะไม่เหมือนที่ขายในท้องตลาด นะครับ ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ พอเคยลองเทียบกันแล้วหลายๆตัวแล้วมันค่อนข้างนิ่งนะครับ ขาสัญญาณก็คือสีแดงเป็นบวกนะครับ สีดำเป็นลบ สีขาวเป็น A สีเหลืองเป็น A เป็น B นะครับ อันนี้สำหรับตัว temp ถ้าเกิดลืมนะครับ สามารถใช้ตัวแอป Google Translate นะครับ ถ่ายรูปและแปลภาษาจีนตรงนี้ได้เลย นะครับถัดมาเป็นตัว CO2 นะครับ CO2 นี้ ก็จะเป็นน้ำตาลบวกนะครับดำลบ เหลือง A และน้ำเงิน B นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ตัว VPD นี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเป็นสายสีเดียวกัน แต่ที่สายจะมีบอกนะครับ ก็คือมีสายเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 1เนี่ยเป็นบวกนะครับ เบอร์ 2 เป็นลบ เบอร์ 3 เป็น A เบอร์ 4 เป็น B นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะให้ตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมี jumper ที่เป็น R 120 โอห์มไว้นะครับ กรณีมันต่อสายแล้วตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายต้องใช้อันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมมติถ้า temp เป็นตัวสุดท้ายเราก็ต้องใช้ตัวนี้ไปต่อเป็นตัวสุดท้ายแทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีการ jump R 120 โอห์มไว้ และก็ตัว master ที่อยู่ในตู้นะครับ ก็จะ jump R 120 โอห์มไว้เช่นเดียวกันนะครับ หลักๆเลยก็ออกจากตู้มานะครับ เข้าเซนเซอร์ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แล้วไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ สามารถสลับตัวได้แต่ต้องเรียงเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ แบบนี้ เรียงในที่นี้หมายความว่า ให้เซนเซอร์เนี่ยมาอนุกรมกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่ต่อกระจาย สมมติตรงกลางแล้วกระจายแยกไปซ้ายไปขวายังไม่ต่อแบบนั้นนะครับ แต่จะไล่ไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้ค่าเซนเซอร์นะครับ อ่านถูกต้อง นะครับสำหรับการต่อเซนเซอร์ RS485 ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณครับ